สวัสดีค่ะ โรงเรียน Khokkong Wittaya ยินดีต้อนรับค่ะ
ไม่ไหวแล้วโว้ย
เป็นไรอ่ะ
ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำที่โรงเรียนเราไม่ค่อยสะอาด ก็เลยไม่อยากเข้า
แต่ว่าตอนเนี้ยห้องน้ำสะอาดแล้วนะ
ใช่ จริงเหรอคะ ใช่ ไปกันเลย
สุขาดีมีความสุขโนโยบายใหม่ไปชมห้องน้ำเก่าๆให้ใช้ได้ สะอาดปลอดภัยใช้งานง่ายนักเรียนสุขใจเรียนรู้ได้อย่างสบาย
สบาย
สุขาดีมีความสุขทุกๆโรงเรียนไหมสบาย สุขาดีมีความสุขทุกโรงเรียนสุขอนามัยไม่ดีป้องกันโรคภัยสมาธิจดจ่อเรียนรู้ได้เต็มที่มาประสบ